สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Eddy แล้วนะครับผม กับการรีวิวฟอร์ดนะครับผม รถเดิมๆออกที่ไหนก็ออกได้นะครับ รถแต่งไว้ใจผม Eddy นะครับผม วันนี้ผมจะพามาชมรีวิวฟอร์ดอีกหนึ่งลำนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ราคา 902,000 บาทนะครับผม มาชมว่าคันนี้ผมแต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าไปบ้างครับผม ไปชมพร้อมกันครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Eddy นะครับผม Eddy ฟอร์ด number one นะครับผม วันนี้นะฮะ ผมพามาพบกับอีกหนึ่งลำคันนี้นะครับผมกับอีกหนึ่งบิ๊กใหญ่ๆดีกว่านะครับผมกับคันนี้นะฮะ กับเจ้า Ford Gear Auto นะครับผมราคา 902,000 บาทเท่านั้นนะครับผมกับคันนี้นะครับผม เรามา ใส่รองเท้าให้ใหม่นะฮะมาชมว่าคันนี้ใส่อะไรกันบ้างนะครับผม คันนี้แต่งไม่เยอะแต่ดูดุดันเลยทีเดียวสำหรับคันนี้นะครับผม โอเค ผมพาไปชม เบื้องต้นครับผมตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นรุ่น XLT Gear Auto นะครับผมตัวนี้เนี่ย จากโรงงานให้มาอยู่แล้วนะครับผมเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อมด้วยไฟเลี้ยวในโคมแบบนี้นะฮะไฟเลี้ยวในโคมแบบนี้นะครับผม นี่ฮะสวยๆหล่อๆแบบนี้คันนี้สีดำเมี่ยมเลยทีเดียว นะครับผมพร้อมด้วยนี่ฮะ กระจังหน้าของเขานี่เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผมบางคนบอกว่าเดิมๆจากโรงงานเป็นยังไงนะครับผมนี่นะครับเดิมๆจากโรงงานเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ฮะพร้อมด้วย นี่หล่อๆแบบนี้นะครับผม นะฮะ กับ 902,000 บาทเท่านั้นนะครับผมกับตัวนี้นะเดี๋ยวผมพาไปชมล้อแม็กว่าตัวนี้ใส่อะไรยังไงนะครับผม กับตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูก่อนตัวนี้นะฮะ มีไฟหน้าแล้วก็นี่ฮะตัวนี้เป็น ไฟสปอตไลท์ตัวนี้เป็นแบบหลอดไส้นะครับผมยังไม่เป็นแบบลูกแก้วแบบโปรเจคเตอร์นะครับผมตัวนี้เป็นหลอดไส้แบบนี้นะครับผม นี่ครับสวยๆหล่อๆแบบนี้นะฮะ พร้อมด้วยนี่ครับ กับตัวนี้นะครับผม เป็นล้อ ลายมาเวลแบบดำล้วนครับลายมาเวลแบบดำล้วนนะ รัดด้วยยาง Maxxis MT Big Horn 764 นะครับ ตัวนี้ดอกโหดๆเลยนะครับ ยาง mud terrain นั่นเองนะครับผมกับตัวนี้นะ265 75 16นะครับตัวนี้ จัดแบบเต็มซุ้มเลยดีกว่านะครับตัวนี้ใส่สเปค75นะใส่แบบเต็มซุ้มไปเลยนะครับผมดูลายดอกสวยๆดอกลายมัดสวยๆแบบนี้นะครับผม นี่นะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,200 ซีซีนะครับผม6 speed นะ6 ออโต้นะครับตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ6 speed นั่นเองนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมแล้วก็หูกระจกเขา จะมีไฟเลี้ยวแบบนี้มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ นี่ฮะเครื่องยนต์ตัวนี้ 2,200 นะครับผม160แรงม้านะครับผมแรงบิด385นั่นเองนะครับผม นี่นะรถหล่อๆแบบนี้นะครับผม เป็นเจ้าของก็ได้ไม่ยากนะครับผม นี่ฮะกับตัวนี้ โอ้โหตัวนี้ไม่ได้ยกนะครับผมลูกค้าบอกว่าจะยกแล้วเผอิญไม่ทันนะฮะ เราจะรีบลูกค้าจะรีบใช้รถนะก็บอกเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวลูกค้าไปยกเองนะครับผม นี่ฮะกับตัวนี้เดิมๆแบบนี้นะตัวนี้ไม่ได้ยกอะไรเลยนะครับผมดูโหดๆลุยๆแบบนี้เลย นะครับแล้วก็สติกเกอร์คาดข้างสามารถออกแบบได้เองได้เลยนะครับผมตัวนี้เป็นตัว Ranger Wildtrak นะฮะลายโคน สวยๆสีเทาแบบนี้ตัดด้วยแดงนะครับผมลูกค้าบอกว่าไม่เป็นไรครับผมเอาสติกเกอร์ลาย Wildtrak ไปเลย แบบนี้นะครับผมแบบนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็ดูล้อหลังนะฮะนี่ฮะดูล้อระหว่างล้อกับซุ้มนะครับผมก็ยังพอเหลือช่องว่างนะ ก็ยังพอเหลือช่องว่างพอได้ลุยได้บ้างนะครับผมนี่ฮะ ล้อมาเวล ล้อมาเวลยาง Maxxis MT Big Horn 764 นะฮะ นี่ครับ ดูลายดอกสวยๆอีกที นี่ฮะดูลายดอกสวยๆอีกทีหนึ่งโหดๆแบบนี้นะครับผมสำหรับตัวนี้นะ ดูสติ๊กเกอร์ของเขานะครับผมงานเทพๆนะครับผม ตัวนี้ลูกค้าเน้นใช้งานนะครับเน้นใช้งานนะ นี่ฮะ สวยๆนะครับผมตัวนี้รุ่น XLT นะครับรุ่น XLT นะ นี่ฮะ กับตัวนี้นะครับผม นี่นะฮะ รถสต็อกของเรามีมากมายนะครับนี่เราอยู่ที่สต็อกรถของเราแล้วก็มารีวิวนะครับผม แดดร้อนแค่ไหนก็ไม่เป็นไรนะฮะเราเพื่อลูกค้านะครับผมเราก็รีวิวให้กับลูกค้านะฮะ เผื่อลูกค้าสนใจยังไงก็ทักแชทสอบถามเข้ามาได้เลยสำหรับตัวนี้ นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมพาไปชม ด้านในบ้างดีกว่าเนาะ ข้างในนะครับผม นี่ฮะ ข้างในตัวนี้นะครับผมไม่มี ไม่เหมือนตัว Wildtrak เนาะที่ว่าจะมีในส่วนของที่ชาร์จแบตเตอรี่มือถือที่แบบเป็นไฟ 220 โวลต์นะฮะตัวนี้ก็มีนี่ฮะสิ่งอำนวยความสะดวกก็คือมี ที่เสียบแล้วกันนะครับผมที่เสียบแล้วกันเนาะนี่ฮะ เบาะตัวนี้เป็นเบาะหนังแล้วนะครับเรายังไม่แกะเนาะจะแกะก็ต่อเมื่อให้ลูกค้าเป็นคนแกะดีกว่านะครับผมก็จะรู้สึกว่าโอเคกว่านะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับ พาไปชมด้านในนะครับผม สำหรับด้านในตัวนี้นะฮะโอเคผมพาไปชมด้านในเนาะสำหรับด้านในตัวนี้นะครับยังไม่เป็นเบาะไฟฟ้านะเราก็จะแกะดูให้มานี้นี่เป็นเบาะสีหนังดำแบบนี้นะครับผม นี่นะ ตัวนี้มีตัวยก เบาะด้วยนะ ยกเบาะด้วยนะครับผมแบบนี้เนาะ แล้วก็ข้างในผมพาไปชมด้านในนะครับผม ตัวนี้นะครับผมเป็นออกสีดำสีเทานะแบบนี้นะครับผมเป็นสีดำสีเทาแบบนี้เนาะแล้วก็ข้างในตัวนี้เนี่ยจะเป็นแอร์ จะกึ่งออโต้ก็กึ่งออโต้นะครับผมเพราะตรงนี้นี่ฮะเป็นพัดลมแอร์เนาะ แล้วก็ ตัวนี้ก็เป็นพวกปุ่มกดนะไม่ว่าจะเป็นเอาอากาศข้างนอกเข้ามาหรือว่าพวก AC ต่างๆอยู่ที่ตรงนี้ทั้งหมด แล้วก็เป่าเท้าเป่าหน้าอยู่ที่ระบบตรงนี้ทั้งหมดนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ นี่ครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์6 speed นะครับผมเกียร์ออโต้6 speed เนาะแล้วก็ตัวนี้มีการลื่นไถลให้มาเรียบร้อยแล้วนะสำหรับตัว ออโต้ตัวนี้นะครับผมมีการลื่นไถลให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ หน้าจอค่อนข้างจะโอเคเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะฮะฝั่งซ้ายเนี่ยจะควบคุมเกี่ยวกับเครื่องเสียงแล้วก็ infotainment ต่างๆแล้วก็พวกรับโทรศัพท์มือถือได้อะไรได้ที่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับผมส่วนด้านขวาเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะให้ในส่วนของ พวก cruise control เวลาเดินทางไกลเนาะเราก็ขับรถจะได้ไม่เมื่อยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผม พวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับเราไม่ได้ใช้น้ำมันนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวผมพาชมนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเปิดไฟเก๋งนะเปิดไฟข้างหลัง ตรงดวงที่3นะครับผมเป็นไฟข้างหลังเนาะเวลา กลางค่ำกลางคืนเราจะเปิดหาของก็กดที่ตรงนี้นะครับกดตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้ก็จะติดนะครับผมนี่นะ ไฟตรงนี้จะติดนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกไฟปิดเปิดไฟหน้าไฟหน้าไฟหรี่ไฟหน้าออโต้ต่างๆส่วนมากก็จะเปิดออโต้ทิ้งไว้เลยแล้วกันนะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะก็จะง่ายกว่านะครับผมเวลาเข้าทางอุโมงค์ก็ทางมืดปุ๊บตอนเย็นก็ ติดโดยออโต้ตัวนี้เป็นไฟเหมือนพายน้ำแล้วกันเนาะ ที่หน้าปัดตรงนี้นะครับผมที่หน้าปัดตรงนี้นะก็คือพายน้ำของรถนั่นแหละนะครับผมส่วน เปิดฝาถังน้ำมันบางคนหาไม่เจอฝาถังน้ำมันก็เปิดปิดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมเป็นในส่วนของ กระจกไฟฟ้าต่างๆนะครับผมที่ตรงนี้ทั้งหมดนะฮะ โอเคนะครับผมสำหรับตรงนี้นะฮะ แล้วก็ นี่ฮะ อยากได้แบบไหนยังไงทักแชทสอบถามเข้ามาได้เลยนะตัวนี้เป็นตัว ออโต้นะครับผมหรือจะเป็นเกียร์ธรรมดาก็มีเหมือนกันนะครับผม ตัวธรรมดาอยู่ที่857นะฮะตัวนี้อยู่ที่902นะครับผม ลูกค้าอยากได้ยังไงแบบไหนทักแชทสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผม ยินดีให้บริการครับผมแล้วก็ ไปส่งรถนอกสถานที่ได้นะครับทุกจังหวัดนะครับผมไฟแนนซ์จัดฟรีทุกจังหวัดเช่นกันนะครับผมไฟแนนซ์จัดฟรีทุกจังหวัดเช่นกันนะฮะแล้วก็ส่งรถต่างจังหวัดได้นะครับผมทุกจังหวัดเช่นกันนะครับผม อยากให้ผมรีวิวรุ่นไหนนะครับผม ทักแชทสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ อยากให้ผมรีวิวรุ่นไหนหรือว่ายังไงสอบถามเข้ามาได้เนาะผมก็ฝากช่องทางการติดต่อก็เป็นช่อง Eddy Ford Number One นะครับผมช่อง Facebook Fanpage เนาะแล้วก็ช่อง YouTube ก็เป็น Eddy Number One นะครับผมเบอร์โทร 0993966351 นะครับ นี่ครับ ก็รบกวนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีในการติดต่อกันนะครับแบบนี้เนาะ กับรถสวยๆแล้วหล่อแบบนี้นะฮะ เป็นเจ้าของก็ได้ไม่ยากนะครับเป็นเจ้าของก็ได้ไม่ยากเนาะ ไม่ว่าจะเป็นผู้รับเหมาเจ้าของธุรกิจหรือว่าทำงานพนักงานบริษัทนะฮะสอบถามเข้ามาได้เลยนะฮะผมจัดให้ได้ทุกรูปแบบนะครับผมอยากได้แบบไหนอะไรยังไงนะครับผมกับรถหล่อๆสวยๆแบบนี้นะครับผม โอเคนะครับสำหรับ EP นี้นะฮะขอบคุณมากจริงๆนะครับผมตัวนี้ไม่ต้องกลัวนะมีเซ็นเซอร์หลังให้มาเรียบร้อยแล้วนี่เมื่อกี้ลืมแจ้งไปนะครับผมตัวนี้เนาะ กับเครื่องยนต์ขุมกำลัง 2,200 ซีซีนะครับผม 385 นิวตันเมตรนะฮะกับ 160 แรงม้านะครับผมสามารถลุยน้ำได้ปกติ 80 เซนติเมตรเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ ไม่ต้องกลัวนะครับผมบ้านเราน้ำท่วมขรุขระสายลูดสายลุยต้องแบบนี้นะครับผม อย่างนี้นะฮะโอเคขอบคุณมากครับผมที่เข้ามาติดตามชมกันนะครับ ตอนนี้เราพามาชมถึงห้องเครื่องยนต์นะครับผมตัวนี้เป็นห้องเครื่องยนต์ 2,200 ซีซีนะครับ ที่ 160 แรงม้านะครับผมแรงบิดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่อง 2,200 ซีซีนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปชมนะ นี่ฮะ ตัวนี้เป็นกรองอากาศอยู่ฝั่งนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นน้ำ ฉีดกระจกนะครับผม นี่ฮะส่วน ตัวนี้เป็นน้ำยาหม้อน้ำนะครับผมเราดูที่ตรงนี้ได้เลยเพราะว่าที่หน้าเครื่องตรงนี้เราไม่มีแล้วนะครับนี่ฮะที่เติมหม้อน้ำไม่มีแล้วเนาะก็จะมาดูที่ตรงนี้ที่เดียวนะครับผมในส่วนของการ เติมน้ำยาหม้อน้ำนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นที่เติมน้ำมันเบรกนะครับผมนี่ฮะ เถิบมาตรงนี้ก็เป็นในส่วนของก้านวัดน้ำมันเครื่องนะครับผมตัวนี้นะครับผมนี่ฮะรถของเราทำไมถึงลุยน้ำได้ถึง 80 เซนติเมตรนะครับผมดูห้องเครื่องก่อนนะเพราะว่าไดชาร์จเนี่ยเราอยู่ข้างบนนะครับผมไดชาร์จเราอยู่ข้างบนนะฮะแล้วก็นี่ฮะพวกกล่องไฟต่างๆนะครับผม พวกกล่องไฟต่างๆจะอยู่ข้างบนทั้งหมดนี่ฮะนี่คือกล่องไฟนะครับผมนี่นะฮะ นี่นะครับผมแล้วก็ดีแบตเตอรี่นะครับ นี่ฮะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,200 ซีซีนะครับผม นี่ฮะมีเทอร์โบให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับ